เอาละครับตอนนี้ใครกันแน่ครับที่จะคุมสติได้ดีกว่ากันคนแรกพร้อมแล้วนะครับที่จะยิง โอ้โห ทำหน้าที่ได้ดีครับ เป็นฮีโร่แล้วนะครับนายประตูคนนี้ ยิงได้ดีครับ เต็มแรงครับ เป็นฮีโร่ของทีมแล้วครับ ต้องนิ่งสุดๆครับ โอ้มือนี่แข็งแกร่งมากๆครับผู้รักษาประตู ก้าวเข้าไปยิงเหมือนกับสนุกสนานที่ได้ยิงจุดโทษนะครับ ซัดเข้าไปเต็มแรงครับเสยตะข่ายเลยครับ ซัดเข้าไปที่มุม คนยิงจุดโทษไม่ตกใจเลยครับ เดาทางถูกครับปัดออกไปได้ นี่เป็นโอกาสของเขานะครับที่จะเป็นฮีโร่ในการยิงจุดโทษครับ เอาละครับความกดดันสุดๆครับ เรียบร้อยครับ
เขาดีใจสุดๆ ไปเลยครับ
After the game, the visiting supporters will find their bus
เกมจบลงแล้วนะครับคุณวิศักดิ์นินกลัดและผมริศรพึ่งยาขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
right by your left.